สวัสดีครับ AppDisqus Hangout ครับ
สวัสดีครับ ครับผม
นะฮะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเทรนด์ใหม่ของปี Android
ใช
2015 นะครั่บที่เหมือนหลาย ๆ แบรนด์พร้อมใจกันนะ
อืม
มาภายใต้คอนเซปต์เลข
ใช่
เลข5 ครับ
ห้า
5 นะครับ
ปี 2015 ด้วยเลข 5 ด้วย
ครับ Android 5 ด้วย
ใช่ Lollipop
นะฮะ ในที่นี้นะฮะก็มีมือถือออกมาถึง 3 เครื่องที่ใช้รหัส 5 ชนกัน
ใช่ครับ เลข 5ครับ
ที่สำคัญตลาดใกล้เคียงกันด้วย
ราคาใกล้ๆกัน
ราคาใกล้ ๆ กันอยู่ที่ 50,000 นะฮะ
ใช่ครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆ12,500กับหมื่นกลางๆ15,000
หมื่น
15,900
เรามั่วว่ามันเท่ากันแล้วกัน
อ่า อ่า
ไม่เท่ากันหรอกแต่จริงๆมันห่างกันไม่เยอะห่างแค่ 3,000
ครับ ห่างกันสามไม่เยอะฮะ
เอ่อ
3,000บ้านผมนี่เลี้ยงกันอยู่แบบได้หลายวันนะครับพี่
ไม่มันได้แค่
ระดับตลาดเดียวกัน
เรา
ผมว่า 3,000มันโต๊ะจีนได้มื้อเดียวอะไรเงี้ย
แล้วกันอืม
โอเคก็ในที่นี้นะฮะก็คือเรื่องของ oppo
ครับ
R5
Oppo R5
หรือ R5 นะครับแต่เราเรียก
อ่า
ครับผม
ให้เซ็กซี่ว่า
อ่าฮะ
อ๋อนะฮะแล้วก็อะไรพี่โจ๊ก
<laughs>
กาเล็กซี่
นี่ครับ Samsung Galaxy
อะไร
Samsung Galaxy 5
A5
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 อ่า
A5 A5 นั่นเองนะครับแล้วก็
แต่ตัวนี้คือ
ครับ
vivo X5
X
X5
X5 นะอันนี้ X สุดเลยนะครับ
ต้องบอกนิดนึงนะฮะ
X มาก
ครับ
X5 เนี่ยมันไม่ใช่ X5 Max นะครับ มันเป็น X5 ธรรมดาอยู่
Max มันเป็น X5 4 4G ฮะ
ครับ
ใช่ครับ เพราะว่า X5 Max เนี่ยจะมีเป็นมือถือที่บางที่สุดในโลกตอนนี้
ครับ แต่ยังไม่ได้ขาย
แต่ยังไม่ได้ขายในไทยนะ
อืม
เพราะว่าเขาออกมา
ตัวนี้เป็น X5 เฉยๆ
ข่มสกัดตัวนี้ฮะพี่
X5 4G
อ่
ใช่ครับ
เพราะว่าตัวนี้กำลังจะเปิดตัววางขาย
า
global อย่างเป็นทางการใช่ตอนนั้นไง
วางขายไปแล้วเปล่า
แล้วเขามาภายใต้ความบางที่ต่ำกว่า
ใช่
5 มิลลิเมตรแล้ว
ใช่ครับ
ตัวนี้มาพร้อมความบาง 4.85
เกือบ ก็ต้องบอกว่าเป็นมือถือตัวแรกนะครับที่มาพร้อมความบางต่ำกว่า
ครับ
5 มิล
ครับ
อืม
แต่ว่ามาได้ไม่นานเท่าไหร่ฮะ ตัวนี้ก็มาตัว 5 Max ก็มา
ไอ้แม็ก
ครับ
ทันที่
ครับ
อ่า
เพราะงั้นต้องบอกอีกครั้งนะครับบางคนสับสน
ครับ
ตัวนี้คือ X5 นะครับ
ไม่ใช่ X5 Max
X5 4G นะฮะไม่ใช่ X5 Max
ครับ ไม่ใช่
พี่รู้ไหมว่า
ครับผม
X5 Max ความบางเท่าไหร่
4 มิลกว่าๆแหละ
เขาเฉือนตัวนี้ไปนิดเดียวพี่
อ่า
เฉือนกันแบบหลัก 0.0 มิลนะครับ
ไม่ใช่ 0.0 มิลมันก็ไม่มีค่าสิเฮีย
มี 0. เท่าไหร่ เอาใหม่แล้วนะ
X5 Max อะนะฮะความบางของมันอยู่ที่
เอางี้เลยเหรอ
4.75 มิล
อืม
ตัวเนี้ย 4.85 มิล
อ่
อ๋อ
มันเฉือนกันแบบ
า
เฉือนกันมิลเดียว
โอ้โห
อันนี้ข้อมูลแน่นเปล่าข้อมูลแน่นเปล่า
ครับ ไม่แน่นฮะแต่ตัวแน่นครับพี่
ไม่
เออ
โอเค
มันจะถูกไหมเนี่ย
ก็ แต่ว่า Oppo ไม่ได้มาเพียงแต่ไอตัวนี้ก่อนเลยนะผมขออธิบายตัวนี้ก่อนเลยนะ
อ่า อ่า
ตัวนี้นะครับไม่ได้มาเพียงแต่ความบางนะครับ
อืม
เพราะว่ามาพร้อมความบานด้วยนะ
อืม
หน้าจอใหญ่
น่าจะใหญ่
นะครับตัวนี้หน้าจอใหญ่คือใหญ่กว่าพวกนี้เลย
ใหญ่กว่า
นะครับเพราะตัวนี้อยู่ที่หน้าจอ
แพงสุดด้วย ราคาแพงสุด
ครับ 15,900 บาท
ครับ
15,900
หน้าจอ 5.2 นิ้ว
ใช่ครับ
5.2
เป็น Full HD ตัวเดียวด้วยในนี้นะครับ
หน้าจอ Full HD
และที่สำคัญขอบเครื่องเขาเป็นโลหะเหมือนกันก็จริงนะแต่โลหะเขาแตกต่างกับ ที่เป็นตัวอื่นที่เป็นอะไรนะอลูมิเนียมอัลลอย
อลูมิเนียม ตัวนี้ใช้แกนเครื่องนะครับ
ครับ เป็น
ไม่ใช่แค่ขอบนะแกนเครื่องด้วย
ครับ ครับ
ทำด้วยสแตนเลสครับ
เรียกว่า oppo ไปเอาช้อนในครัวมาหลอมใหม่
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลย
จะบอกว่ามือถือสแตนเลสเนี่ย
ระดับเดียวกับช้อนชา
จำโนเกียได้ไหม
อ่า
ฮะ
โนเกียซีรีส์8สมัยก่อนอ่ะเป็นสแตนเลสหมดถุยเถอะครับ
จำไม่ได้ฮะเกิดไม่ทันใช่ไหม
<laughs> เป็นสแตนเลสพวกโนเกียซีรีส์ 8สมัยก่อนเป็นสแตนเลสฮะ
ครับ
อย่างนั้นเลยฮะหรูหรามาก
เขาบอกว่าด้วยความแข็งของสิ่งที่เขาใช้อะไรนะสแตนเลสเนี่ยนะครับเจ้าช้อนตัวนี้มีความแข็งมาก
เครื่องหลัก 3-4 หมื่น สแตนเลส เจ้าช้อน
อืม
แข็งมากกว่าอลูมิเนียมทั่วไปถึง5เท่า
อืม ใช่ครับ
นะฮะหมายความว่าเมื่อเราเอามือถือ4เครื่องหรือ5เครื่องเนี่ย
มาฟันกัน
มาฟันกัน
เอามาลอง
แล้วจะฟันทำไมเนี่ย
ลองดู ตัวนี้ชนะหมด
ใช่ครับ
ความบางขนาดนี้
ก็คือมีข้อดีคือว่าเขาทดสอบแล้ว
ครับ ครับ
มันงอไม่ได้ครับ
พี่เชื่อไหม
ผมเชื่อนะ
โอ้นึกว่าจะไม่เชื่อจะ
ผมเชื่อ
เชื่อนะเฮ้ยแต่แข็งจริง
ใช่ครับไม่
ครับ
แข็งจริง
เหมือนมือถือตัวหนึ่ง
ครับ
แพงซะเปล่างอได้
อ๋ออันนี้ฟังก์ชันไม่ถึง
ตัว
อ๋อฟังก์ชันไม่ถึง
คือถ้าเกิดอยากได้รุ่นที่เป็นงอได้ต้องเป็นอาจจะเป็นรุ่นหน้า
ใช่
นะรุ่นนี้ยังงอไม่ได้นะครับ
เหรอรุ่นหน้า
ครับยังตามกระแสไม่ทัน
นะรุ่นนี้ยังงอไม่ได้ตามไม่ทัน
ตามกระแสไม่ทันกระแสมือถืองอได้
นะครับ ตัวนั้น ฟังก์ชันเขา
โอ้โหล้ำมาก
ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ
ครับ
งอได้งอกลับไม่ได้
ครับ แต่ตัวนี้งอไม่ได้นะฮะมาตัวนี้ที่สำคัญก็คือมาพร้อมลำโพงที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ไปพร้อมกับหูฟังไม่มีนะครับรูหูฟัง
ไม่มีหูฟัง
เพราะว่ามันบางเกินไป
นะครับ บางเกินไป
ใช่ครับแต่ว่ามีอะ
ครับ
คื
แดปเตอร์แถมมาให้นะฮะ
อ oppo เคยออกแบบจะเสียบตรงนี้ก็ไม่ไหวผมเลยแนะนำเสียบทะลุหน้าทะลุหลังเลยไหมฮะมันก็ไม่สวย
ไม่ใช่ละ ที่จริงก็เหมือนตอนไฟเดอร์ไง
เขาก็
ไฟเดอร์ก็มีอะแดปเตอร์มาให้ ไม่มีหูฟังเหมือนกัน
แต่เขามีอะแดปเตอร์คือตรง USB ตรงนี้
ใช่ USB
มันสามารถต่อเพื่อเป็นหูฟังได้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาพร้อมไอ้นี่พี่
ก็ O Music
O
O Music
Music ใช่ไหม
แต่ว่า O Music ยังไม่วางขายในไทยนะครับ
ครับ ฮะมันคืออะไรพี่โจอธิบายผมดิ
มันคล้ายๆกับ เครื่องเล่นเพลงที่เชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับ
มันคือหูฟังบลูทูธใช่ไหม
ผมเลยคิดว่ามันไม่ได้ใช้เฉพาะกับตัว R5 นะ
เฮ้ยเขาบอกเฉพาะ R5
อ้าว
ผมถามมาแล้ว
แต่มันดูแล้วมันน่าจะใช้กันได้ทุกรุ่นเลยอ่ะ
ครับ compatible กับ R5 เท่านั้นนะครับ
อ๋อ เท่านั้นนะครับ
มันนอกจากจะเป็นเรื่องของการฟังเพลงแล้วมันสามารถใช้เป็นชัตเตอร์ถ่ายรูปได้ด้วย
ผมเชื่ออย่างหนึ่งเขาพูดอย่างเงี้ยแหละแต่เดี๋ยวสักพักใช้ได้หมด
ครับ พอเอามาใช้แพรได้หมดเลย
ใช่
อย่า
เพราะไม่มีเหตุผลว่าทำไมต้องใช้กับตัวนี้ตัวเดียวไง
เขายืนยันแม้แต่ว่ากับ N3 กับตัวอื่นก็ใช้ไม่ได้
อ๋อ
ล็อกไว้แล้ว
หาเรื่องขายยากเลยเนี่ย
นะครับก็นี่คือคุณสมบัติหลักๆเรามี
อืม
review ไปแล้ว
ใช่ครับ
นะครับการใช้งานเป็นไงพี่โจ
ผมว่าไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่
ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ตัวนี้ใช้
อืม
CPU 615 Snapdragon
ค่อนข้างสูงนะครับ เป็น CPU ระดับกลางๆแล้ว
64 บิต ตัวแรกเลย
64 บิต
แต่ว่าอาจจะยังมีปัญหาที่เพิ่งวางขาย
อืม
ซอฟต์แวร์อาจจะยังไม่นิ่ง
อืม
Oppo ต้องพัฒนาอีกหน่อยแต่การใช้งานก็เพียงพออยู่แต่อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ
ใช่ เพราะลองเปรียบเทียบกับตัว Oppo N3 แล้วอะ Oppo N3 ลื่นกว่าเยอะ อืม
NT ท็อปกว่านี่
แพงกว่าเยอะแพงกว่า 4,000
NT ที่สำคัญคือไม่ที่สำคัญคือ Oppo NT เขาใช้ CPU ที่เป็นรุ่นออกมานานแล้ว
Snapdragon 801
ใช่ มันก็มีความเสถียรอะไรมากกว่าแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ นี่ก็คือ Oppo R5
อ๋อฮะ
อ๋อหอ
บางแข็ง
บางแข็ง
ใช่
แล้วก็อะไรวะพี่
ก็แค่นี้แหละบางแข็ง
โอเคบางแข็งแล้วกัน แล้วหรูหรูแล้วกันหรูอีกอย่าง
<laughs>
อืม
ส่วนตัวผมชอบนะ
นะฮะ
มันสวยดี
ครับอ่ะตัวต่อ
แล้ว
สวยมาก
ไป
ตัวต่อมา
ครับ
Samsung Galaxy A5 ครับแน
Galaxy A5
A5 นะครับ ซึ่งเราจะให้คุณโลเป็นคนแนะนำหรือเปล่า
่
ห้าหลายๆส่วน
น่
หน้าจอก็5
ใช่ครับ
นิ้ว
อ๋อหน้าจอ5
ให้คุณโลแนะนำแล้ว
นิ้ว
แพ้ตัวนั้นนิดนึง
ให้ผมถือทำไมเนี่ย
อ่ะเป็นพรีเซนเตอร์ไง
พรีเซนเตอร์
อ่าฮะ
เวลาพี่คุณโลเขา
ไงพี่
อ๋อ
พูดพี่ก็
ใช่
เหมือนทีวีเดเล็ก
โอเค
<laughs> ความบางอาจจะสู้เพื่อนไม่ได้ แต่ว่า
ฮะ
อ่าฮะ
ก็เพียงพอครับ 6.7
ฮะ
ตัวนี้6 มิลกว่า
มิลลิเมตร
อ๋อ
ใช่ 6.7
ใช่
ตัวนี้มีฟังก์ชันงอได้หรือยังฮะ
ยังไม่มี
ไม่ได้ครับ
ยังไม่มีต้องรุ่นหน้า
ก็ผมก็ลองดูแล้วมันก็แข็งมากนะ
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์
ไม่น่าจะงอได้
A ที่ออกแบบมาก็คือจุดโดดเด่นก็คือวัสดุใช่
เหล็กทั้งตัว ใช่ครับ
ตัวแรกของ Samsung นะครับที่ใช้
เป็นโลหะ ใช่
ต้องเรียกว่าตัวแรกของตระกูล Galaxy เพราะ
ครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ Samsung เคยทำแบบโลหะล้วนมาแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ตระกูล Galaxy เป็นตระกูลเวฟ
อันนี้ก็ไม่โลหะล้วนพี่ข้างหน้ายังเป็นกระจกนะครับ
ใช่ เป็นข้อจำกัดของมันด้วยผม
ฮาฮากันเข้าไป
<laughs> แล้วก็เป็น unibody
อ่าฮะ
อ่าฮะ
Unibody ครับ
โครงเดียวหมดเลยนะครับ
ครับ
จะบอกว่าหน้าตาคล้ายๆกับตัวอัลฟาแต่ว่าตัวนี้ข้างหลังเป็นโลหะ
ครับ
เอาฝ้าข้างหลังยังเป็น
เป็นพลาสติก
อันนั้นเปิดฝาได้
แต่ผมว่าตัวอัลฟาหรูกว่านะ
อันนี้ แล้วแต่ความชอบ
ในความรู้สึกผมอะอัลฟาหรูกว่า
แล้วแต่ความชอบ
แล้วก็ข้างหลังนี้ออกแบบได้เนียนมากครับ
เนียนมือครับ
สัมผัสดูจะสัมผัสถึงรู้สึกว่ามันเป็น Samsung รุ่นอื่นๆ ก็คือเหมือนพลาสติกมาก
โลหะ
<laughs> โลหะโลหะล้อเล่น
คือเขาทำเป็นโลหะ แต่เขาดันเคลือบสีค่อนข้างเนียนมือไปหน่อยฮะ
ครับ
เหมือนโน้ต 4
ใช่ใช่ ครับ
เออ
มันเลยจับสัมผัสไม่ถึงโลหะ
ใช่ เวลาสัมผัสผมก็รู้สึกว่าคล้ายๆพลาสติกนะ
นะครับ
แต่จริงๆมันคือโลหะครับ
จริงๆ Samsung อ่ะเขาออกแบบค่อนข้างดีนะครับ
อืม
ตัวเนื้อโลหะเนี่ยมันเป็นของมีค่า
อ่า
เขาเคลือบสีไว้
อ่า
เวลาคุณทำตกสีถลอกไม่ถึงโลหะฮะแต่สีจะเป็นรอยแค่นั้นเอง
ใช่
ใช่เราก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดี
นะครับ ฮะ อ๋อก็ถูกเลย
เอาสีทาทับไงพี่
เอาสีทาทับ
ใช่จบเลย
ฮะ เป็นการเคลือบอีกหนึ่งชั้น
เจริญพวงละ
นะครับ
แล้วก็เห็นเหลี่ยมๆอย่างนี้ก็อย่ากังวลว่าจะบาดมือตัดขอบมาอย่างดีสวยด้วย
ครับ ไม่ อ๋อ
เจียขอบ
เจียเงา
สวย
วิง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 เงาเงา
เงา
ใช่
จุดเด่นของ Samsung มีอย่างคือเป็นโลหะเบา
อืม
อืม
นะครับในบรรดา 3เครื่อง
เบามาก ไอ้นี่เบาสุด
อืม
เบาสุดนะครับ
อืม
ก็น่าใช้ดี
ขนาดกำลังพอดีมือ
มันบอกว่าตีโป่งมา
ตีโป่งมา
ตีโป่งมา
<laughs>
โยนลงน้ำน้ำลอยได้
อืม ไม่ใช่ละ
แต่ก็จะเสียคุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งของซัมซุงไปแกะแบ
อะไรฮะ
อะไรฮะ
ตไม่ได้
อ๋อแกะแบบไม่ได้
อ๋อ
อีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่น้อย
อ่าฮะ
น้อยฮะน้อย
ถือว่าใช้ไปประมาณ6 ถึง 8 ชั่วโมงแล้วกัน อันนี้ผมไม่เล่นเกมอะไรนะ
อืม
แต่หนักโซเชียลหน่อยหนึ่งเปิด
ครับ
3G ตลอด
ครับจะบอกว่าอันนี้ก็พอกัน
ครับ
ที่จริงผมว่าจอมันสวยด้วย
พอๆกัน
ถึงจะเป็น 720p แต่จอสวยเป็น
สวยครับ
Super AMOLED ตัวเดียวในนี้ป่ะ
ใช่ครับ
เอ๊ะหรือรู้สึกจะมีตัวนึงเป็น
ไอ้
Super AMOLED ด้วย
พี่จะพูดอะไรที่ไม่ชัวร์ทำไมครับพี่
โอเค โอเค โอเค
อีกอย่างหนึ่ง
ส่วน รายการเราโคตรอุดม
อ่า
ผมขอกลับมานี้นิดนึง
ปัญญา
ครับ
ผมลืมเทคโนโลยีวุก
อ๋อ
ตัวนี้แบตหมดเร็วเหมือนกันผมลองใช้แล้วนะฮะใช้วันนี้นะครับไม่สามารถอยู่ได้ถึงอาทิตย์หน้านะครับ
วูฟ
อืม
ทำยังไงก็ไม่
ถุย
แย่มาก
ติดนะฮะ
จริงๆแย่มากตายละ
ครับผมก็ตกเย็นต้องชาร์จแบตละ
เออ
อืม
นะครับแต่ว่าพอชาร์จปุ๊บเฮ้ย ประหลาดใจครับพี่
มันชาร์จเร็ว
ชาร์จเร็วมากเร็วจนผมรู้สึก
อืม
100% โกงหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่า 30นาทีฮะชาร์จได้ถึง
แต่ไวมาก ครับ
70%
75% เลยนะครับก็ไวมากอันนี้ work ส่วนตัวนี้แบตหมดไวเหมือนกัน
ไวมาก
ก็ไว
ชาร์จก็นานหน่อยปกติ
ชาร์จเป็นไงไวเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่ครับเพราะแบตน้อย
อ๋อ
<laughs> เต็มเร็ว
เต็มเร็ว
จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวแรกของ
นะครับ
Samsung นะฮะที่สามารถเปลี่ยนธีมได้ด้วย
ครับ เป็นแบตไม่ได้แต่เปลี่ยนธีมได้ไง
เปลี่ยนธีมได้
โอเค
อันนี้คือข้อดีของอะไรนะของ TouchWiz UI
ของ TouchWiz ตัวใหญ่ตัวใหม่
ครับ
ใช่ตัวใหม่
ส่วนกล้อง
นะครับ
หลัง13 ล้านกล้อง
เป็นไงคุณภาพ
13ล้าน
หน้า5 ล้านกล้องหลัง
คุณภาพโอเคนะ
ก็คือแจ่มมาก
แจ่มนะกล้อง
แจ่มมาก
ครับ
หน้า
กล้องหน้าผมก็ส่องแต่หน้าผมรู้สึกว่าละเหี่ยใจ
วิกล้องหน้ามันมาพร้อมเทคโนโลยีนี่ฮะ
อ๋อ
Palm Selfie
กล้องหน้านี่5ล้าน
อืม
ครับ
พิกเซล5ล้านพิกเซล
พี่โจ๊กทดสอบ Palm Selfie ทำงานยังไงฮะ
อ่า
เข้ากล้องปึ๊บ
กล้องหน้าต้องให้พี่โจก
เจ๊บ
ครับ
อ่าลองดูเลยเว้ย
มันสามารถถ่ายเองได้นี่เฮ้ย Palm Selfie เฮีย
ห้านิ้ว
Give me five
ห้า
5อีกแล้ว
ซึ่งตัวนี้เจ๋งมากนะครับผมไปให้หลานๆที่บ้านเล่นโอ้โหตื่นตาตื่นใจกัน
นะครับแน่
อ๋อ
ใหญ่
อ่ะคุณโล
อืม
อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะดูนะฮะ
โชว์5 นิ้ว ดูนะฮะ
ถ่ายกับคุณโลก็ได้
5นิ้วปุ๊บ
ป๊อป
นี
ไม่ติดค่รับ ป๊อป อ่า
มันก็จะนับถอยหลัง
ใช่ครับ
3 2 1แล้วถ่ายให้เอง
ก็คือการชูมือ5นิ้วขึ้นมาครับ
นะฮะ ครับ
แล้วก็ลง
แล้วมันจะถ่ายอัตโนมัติเอาลงเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าคุณจะวางมือถือไกลอยู่แค่ไหน
ใช่
คุณชูนิ้ว5นิ้วนะครับตั้งมือถือไว้ขอบนู้น
ใช่
ผมต้องบอ
โน่น
ไปชูมือตรงนู้น
กว่า
<laughs> มัน
เฮ้ย
เออ
จะเห็น
ความแม่นยำสูงมากนะ
ครับ
ครับผม
คือจะชูยังไงมันก็ติดทันทีเลยฮะดูนะฮะ
อือหือ นั่น
ติดไหม
perfect มากติด
พี่โจ๊กบอกชูยังไงก็ติดเหรอ
ชูยังไงก็ติด
อืม
พี่ลองชูแบบคว่ำลงให้ผมดูทีนึงอ่ะผมอยากรู้มันติดไหม
ลองดูนะฮะ
ไม่เห็นติดเลยเนี่ยบอกชูยังไงก็ติดไงพี่ ไม่ติดนะ ต้องชูอย่างนี้
อ๋อต้อง5นิ้วครับ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ต้อง5นิ้วเท่านั้นนะครับ
เออไฮไฟนะ
เรารายงานด้วยความเที่ยงตรง
เที่ยงตรงมาก
นะต้องชูอย่างนี้เท่านั้น
ใช่
ไร้สาระด้วย
เอาบางคนบอกชูยังไงก็ได้ไปชูอย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับ
ก็ เออ
คือต้องบอกว่า มันเป็นกล้อง5ล้านรุ่นที่2ของ Samsung ที่ทำออกมา
ครับ
ตัวแรกมันเป็นตัว Galaxy Grand Prime
อือหือ
พิมพ์อะไรออกเสียงให้ถูกต้อง
Grand Prime
แกนพราม
ไม่ใช่
Grand Prime
กรแพมนะฮะ น้องเขาบอกว่าเซลฟี่ตัวแม่อ่านปากกาลซี่แกนแพรม
จะบอกว่าน้อง
เซลฟี่แสงน้อยก็สวย
อัลฟี่นี่ จะบอกน้องเขาน่ารักมากเลยนะครับผมเป็นแฟนคลับเลยเนี่ย
นะฮะเพราะว่าเราเป็นคนไทยเราอาจจะออกเสียงให้ถูกต้องอย่างเขาไม่ได้
ใช่
นะครับ
แต่รุ่นนี้สวยจริงฮะหน้าตาดีมาก
โอเค
สวยครับพอดีมากราคาด้วย
ครับ
ราคาสวย
เท่าไหร่
12,900
ใช่แต่สเปคอาจจะไม่แรง
อ๋อ
แจ่มมาก
มากเพราะว่าเป็นสเปค
ใช่
Snapdragon 415
ผมยกนิ้วให้การตั้งราคา Samsung เลย
อ่าฮะ
ออกมาในราคาจะเจาะตลาดแบบแตกโพะเลย
ใช่ผมว่าอันนี้ก็คือสร้าง
ไม่มีคู่แข่งโดยตรง
สร้างขึ้นมาได้มาก
มี ตัวนั้นคือ
อ๋อ ลืมไปเลยคู่แข่งโดยตรงคือตัวนี้ครับ
อ่า
นี่คืออะไรฮะ
ชิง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 ชิ
นี่ปูเรื่องให้เลยนะเนี่ย
อ่า
งชิ
<laughs> ภูมิใจนำ
ง
ครับผมตัวนี้คือ
เสนอมากพี่โจ๊ก
มันคือ vivo X5 ครับ
X
อืม
ไม่ใช่ x5 Max นะเป็น x5
X
อ๋อ
4G
อ่า
เพราะตัวนี้รองรับ 4G ด้วยนะฮะ
4G ฮะ นะครับอ่ะตัวอื่นตัวนู้นรองรับไหม
นี่
รองรับรองรับ
ตัวนี้ก็รองรับ
คือสเปคผมว่าตัวนี้ดีกว่านะเพราะว่า
นะครับ อืม
ครับผม
สเปคตัวนี้เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับนี่
ครับ หมายถึงว่า
อืม
สเปคแรงแรงกว่าSamsung Galaxy A5 นะครับ
คือซีรีส์ของ CPU สูงกว่าเพราะ
ใช่ เพราะตัวนี้ใช้ Snapdragon 615
ถ้า
แล้วตัวนู้น
สี่
415
แพ้ไป 2
ก็ ถ้าวัดที่คะแนนนะครับถ้าวัดที่คะแนนก็คือถือว่าตัวนี้ได้น้อยแต่ว่าถ้าการใช้งานจริงๆก็ไม่
ครับ
ไม่รู้สึกนะเพราะว่าต้องบอกว่าเขาทำ
ได้ช้าอะไรมาก
ROM มาดีลื่นดี
ครับ
ใช้ได้
โอเค
ส่วนตัวนี้การใช้งานลื่นดีครับจะบอกว่า
ครับ
ผ่านเลยนะ เรื่องความลื่นไหล แล้วก็คงรู้ดีอยู่แล้วว่าFuntouch OS มันเจ๋งมาก ลูกเล่นเยอะ
vivo ตัวนี้ความละเอียดหน้าจอเท่ากับ A5 ด้วย ใช่ไหมเท่ากับ
ใช่ครับ
Samsung ด้วย 720 พิกเซล
ใช่ครับ
กล้องหลัง 13 ล้านเท่ากัน
เท่ากัน
กล้องหน้า 5 ล้านเท่ากันราคาเท่ากันด้วย
5 ล้านเหมือนกัน ราคา 12,900 เท่ากันเด้
โอ้โหจะบอกว่า
แต่ว่า
แต่ว่า
Samsung ขาย
กินดิบ
อันนี้
ถูกหรือ
ตรง
vivo กล้าขายฮะ
อืม
ต้องบอกว่า vivo ขายถูก vivo ขายถูก
เพราะสเปคดีกว่า
สเปคดีกว่า
นะครับแล้วการใช้งานจริงอ่ะพี่
การใช้งานจริง ผมว่าเลื่อนไหลดี วัสดุก็เป็นโลหะทั้งคู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าวัสดุตัวนี้รู้สึกจะมีความน้ำหนักมากกว่า
ดูดิ
มันเป็นเหล็กหนาๆเลย
ออกแบบ เหมือนบ้านใกล้กันนะ
<laughs> เฮ้ย ผมยังสงสัยนะ oppo กับ
ฮะ
vivo เป็นญาติกันหรือเปล่า
ไม่เปล่า
อ๋อไม่ใช่
บังเอิญบ้านใกล้กัน
อืม
บังเอิญบ้านใกล้กัน
อ๋อ
ครับผมเขามีความรู้จักกันบางคนแต่
เป็นสไตล์เขา
อ๋อบางคน
ว่าเป็น
นี่อันนี้
นะฮะ
สไตล์
แตกต่างเลยครับ
แตกต่าง
เรามานำสมัยเลย
ครับ ครับ
ถามกันจริงๆดีกว่า
ครับ
สามรุ่นนี้คิดว่าตัวไหนสวยสุด
ชูให้คนอ่าน
คิดว่าตัวไหนสวยสุด
ให้คนดูดูสิ
<laughs>
ตัวไหนดีฮะ
ตัวเครื่อง
แล้วถามใครครับ ถามกันเองเนี่ยแหละ <laughs> แล้วคุณนบล่ะ
ผมเขา ถามกันเองผมให้ A5 อยู่แล้ว ใช่ครับ
ผมเหรอ ผมว่าถ้ามาชูรวมงี้ A5 แล้วที่มันเหมือนกันเกินไป
แต่ว่าสำหรับไอ้ UI การใช้งานผมให้ตัวนี้
ผมก็ว่า Funtouch OS เจ๋งโคตร
แล้ว vivo มีอะไร
เออมันหน้าตาคุ้นๆเหมือน
แล้ว vivo มีอะไรในการนำเสนอที่จะแบบแข่งกับ2ตัวนี้มั่งพี่
ไออะไรสักอย่างหนึ่ง
จะบอกว่า vivo x5 เนี่ย
ครับ ครับ
UI เหมือนกับ iOS นะครับสำหรับคนที่เคยใช้
ลากขึ้นโอ้โห
iPhone มาจะรู้สึกคุ้นๆ
อ๋อพี่ก็บอกว่า ดีไซน์เหมือน Oppo เลย UI ขาย iPhone ขาย iPhone
โอ้โห
จุดขายแน่น
จะบอกว่า
เอาจุดขาย
มาก
Funtouch OS ผมชมตั้งแต่ตอน
ครับ
review ตัว XP 3S ละ
ครับ
มันสุดยอดอ่ะ คือมันหวือ
อืม
คือ
หวาสนุกสนานมากฮะผมชอบ
OS มันลูกเล่นเยอะ
หน้าจอสีสดด้วย
นะฮะ คือไอ้ที่เหมือน iPhone หมายถึง
สวย
iPhone เฉยๆ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
แต่ว่า iPhone มันเปลี่ยนได้เพราะว่ามันมีธีมให้ดาวน์โหลดมาใช้งานเยอะมากเหมือนตัวนี้
ธีมเยอะมากครับ
ครับ
จะบอกเรื่องธีมนี่
แล้วไอ้ตัวนี้ ครับ
ผมจะบอกว่า vivo กับ oppo นี่ธีมเยอะทั้งคู่เลยนะ
ก็บอกแล้วบ้านใกล้กันนะครับ
<laughs>
อีกอย่างหนึ่งของ vivo ที่ผมยกให้เลยนะครับก็คือเรื่องของการบันทึกหน้าจอ ตัวนี้มันสามารถบันทึกหน้าจอเป็นไฟล์วิดีโอได้เราทำงานอะไรบันทึกเป็นวิดีโอเลย
ใช่ครับ นอกจากไฟล์วิดีโอแล้วนะ ยังสามารถบันทึกหน้าจอแบบเป็นรูปแปลกๆได้ด้วยนะเขียนภาพเขียนอะไรได้
ครับ ครับเขียนเองนะ
อย่างนั้นนะฮะ
แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะมันสามารถบันทึกลงมาอย่างนี้ได้เลยฮะ
อ๋อ
สมมติหน้าจอมันแสดงแค่นี้มันไม่ได้ save แค่นี้นะมัน save ประวัติการคุยหรือหน้าเว็บเพจยาวๆลงมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ
สามารถทำได้ด้วยนะฮะ
นี่คือ vivo
ครับ
สุดยอด
จุดขายคือฟังก์ชัน
ฟังก์ชันเยอะ
นะครับฟังก์ชันน่ารักมาก
แล้วก็ body นี่ก็พรีเมียมมากนะฮะ
ครับ
เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเลย
เหมือนกันนะฮะ
เนี่ยจับแล้วให้ความรู้สึกดีมาก
ก็นี่ก็คือ Oppo R5
เหมือนกันทั้งสามรุ่น
ครับผม
vivo X5
vivo X5 ครับ
แล้วก็ Samsung Galaxy A5
ใช่ครับ
A5 นะครับ
เรียนก็เป็น555 หัวเราะ
ครับ 15,900 12,900 12,900
เป็น เป็นสามรุ่นที่ทุกคนควรจะพิจารณาทั้ง
ใช่ครับ
ใช่
สามตัวเพื่อ
พิจารณาทั้งคู่
ไปจับ
ที่จะไปซื้อก่อนจะซื้อตัวใดตัวหนึ่งต้อง
ก่อนเลือก
ใช่ครับผมว่าไม่หนีกันมาก
พิจารณาให้ดีครับ
โอเค
ไม่หนีกันมาก
แล้วก็AppDisqus นะฮะเราไม่ฟันธงแน่
ครับผม ไม่ฟันธง
แน่นอน
เราปล่อยให้พวกคุณคิดมาก
เสน่ห์ของเรา <laughs> กิมมิคของเราคือไม่ฟันธงอะไรเลย
เพราะเราไม่กล้าฟันธงไม่ใช่ละ
ก็เรามา ชวนคุยเฉยๆ
ใช่
ใช
เราบ่อกเหตุผลไอ้ที่เราชอบให้แล้ว
ครับผม
ก็ลองเล่นดูฮะว่าชอบตัวไหนผมถ้าผมถามผมนะผมว่ามันก็พอกันทั้งคู่อะทั้ง 3รุ่น
ครับ โอเค
ซื้อตัวไหนก็ไม่ผิดหวังครับ
ก็
แต่ว่าตัว R5 นี่จะได้เปรียบหน่อยคือหน้าจอ Full HD
แต่ก็ราคาสุด
แต่ราคาก็แพงกว่า
โอเค
3,000
ครับผมก็คลิปนี้ยาวแล้ว
อืม ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวลาผู้ชมดีกว่า
เฮ้ยเราลืมบอกเรื่องหนึ่งไหมเซลฟี่ดีทั้ง3ตัวเลย
อะไร อ๋อเป็นกล้องเพื่อเซลฟี่
ใช่เซลฟี่ยอดเยี่ยม3ตัวเลย
ครับ
ดีดีในที่นี้คือมันมี
นะครับ
beauty mode หมดเลย3รุ่น
ใช่ถ่ายออกมานี้ไม่เหมือนเราเลย
นะครับ
หน้าแหลมไหมพี่โจ๊ก
หน้าหล่อหน้าแหลมกันเลย
โอเคนะครับ ก็ลากันดีกว่า
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันคลิปก่อนหน้านี้นะ
ผม เอาเหรอฮะ
อ่า
ฮะก็กดย้อนกลับไปดูกัน
ย้อน
ใช่เพราะเราอยู่แถวๆนี้ด้วย
บ้าง นะครับ นะก็
ใช่
ดูคลิปนี้จบมันไม่มีคลิปต่อไปย้อนกลับไปดูคลิปก่อน
อ่
ใช่
โอเคก็เดี๋ยว
า
ได้
ไปเจอกันคลิปก่อนหน้านี้นะครับครับ
ใช่ครับวันๆช่วยดูไปดูมาให้หน่อยนะฮะ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ